สาวอเมซันส็เดืทดแค่นอโอ้ยนอนแบบหใจผู้บ่าวเนี่ยเอาดาวมันเดียวกัน่สีตาแดอดกันไปอีกทีนแล้วีบเดียวกันเลยเพาเนี่ยผู้บ่าวจะโหสีดูมาทงคนสาเออี่น้องก็คอยกันเาอะไรที่ยกไสไตลต้องใจบอเพิ่ไปกับเธอต่บัพคับบังแบของคอยกิหลีนาเบสสูด้ายไป